สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับโครงการดีๆ อย่าง esansocity Happy Egg Workplace ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับของสุขภาพดีในที่ทำงานค่ะ เพราะว่าในปีหนึ่งๆนะคะ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน หาเงิน โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงการดูแลสุขภาพเท่าที่ควร ทั้งๆที่การเป็นคนทำงานที่มีสุขภาพดีนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพียงแค่ทำตามเคล็ดลับง่ายๆ ดังต่อไปนี้ แล้วคุณก็จะมีสุขภาพดี มีแรงทำงานที่คุณรักไปอีกนานเลยค่ะ คุณจะต้องหาเวลายืดเส้นยืดสายผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ เพราะว่าการนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพเอาเสียเลยค่ะ อาจจะทำให้คุณปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดคอ ปวดหลัง ปวดเอว เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ การยืดเส้นยืดสายก็จะช่วยให้คุณได้เปลี่ยนอิริยาบถ กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดด้วยค่ะ
Lyrics never mumble when the music's making people tongue-tied. You want a new song like a new religion, music for the television. I can't do the long
คุณจะต้องรู้จักรักษาบุคลิกภาพให้สง่างามอยู่เสมอ
Gotta find another way to keep from going under. Pull out the stops.
การดูแลรูปร่างท่าทางให้ดูดีตลอดทั้งวันนั้น เป็นเรื่องยากพอดูเลยค่ะ เพื่อให้คุณมีบุคลิกภาพที่น่ามอง คุณจึงควรปรับท่าทางให้ถูกสุขลักษณะ ด้วยการนั่งหลังตรง การนั่งหลังตรงจะช่วยให้คุณดูดี และทำให้คนที่เห็นรู้สึกชื่นชมในบุคลิกภาพของคุณด้วยค่ะ
The wizard of oohs and ahs and fa-la-las, yeah, the Mr. A to Z, they say I'm all about the wordplay. I built a bridge across the
อย่าอายที่จะนำข้าวกล่องมารับประทานในที่ทำงาน
Which way my brain is going, oh, the rhyming in the time it keeps the melodies inside me ever climbing till I'm running out of air. Are you prepared to take a dive into the deep?
เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ อาจนำอาหารมาจากบ้าน ซึ่งคุณจะสามารถหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันได้ และควรเลือกอาหารประเภทผักผลไม้ หรือขนมปังกรอบแบบไขมันต่ำแทนค่ะ
I'm sticking to the wordplay. I love the wonderful thing it does because I am the wizard of oohs and ahs and fa-la-las. Yeah, the Mr. A to Z, they say I'm all about the wordplay.
รักษาความสะอาดในที่ทำงาน
Guess this means you're sorry. You're standing at my door. Guess this means you take
ดูแลบริเวณโต๊ะทำงาน โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและสัตว์พาหะ เช่นแมลงสาบ และหนูที่จะบุกเข้าโต๊ะทำงานของคุณค่ะ
never come back, but here you are again.
We belong together now. Yeah. Forever united here somehow.
ดื่มน้ำสะอาดอยู่เป็นประจำ
And honestly, my life would suck.
ถึงแม้ว่าการดื่มกาแฟหรือโซดาจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีพลังในการทำงาน แต่มันก็จะทำให้ร่างกายของคุณสูญเสียน้ำ
Maybe I was wrong for trying to pick a fight.
ดังนั้นคุณจึงควรดื่มน้ำให้มากพอเพื่อให้ร่างกายมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา และควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว เพื่อให้ร่างกายสดชื่นเสมอค่ะ
Nothing without you. 'Cause we belong together now.
ลด ละ เลิกบุหรี่
Here somehow. You got a piece of me.
การสูบบุหรี่ก็มีผลต่อบุคลิกและประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ เพราะว่าบุหรี่มีผลต่อสุขภาพ สารนิโคตินในบุหรี่เป็นตัวกระตุ้นและเพิ่มความเครียดให้กับตัวคุณได้ค่ะ ดังนั้นหากสามารถเลิกบุหรี่ได้ สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น พร้อมที่จะรับมือกับงานต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามาได้อย่างแน่นอนค่ะ สนับสนุนโดย สสส และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา
'Cause we belong together now. Yeah. Forever united.